โอมชานติ วันนี้วันที่ 21 เดือนมกราคม ปี 2026 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่อยู่สูงสุด โดยการมีการจดจำพ่อผู้เดียว และดังนั้นอย่าได้จดจำใครอื่นใดแม้นด้วยความผิดพลาด คำถามลูกไม่ควรที่จะคาดหวังอะไรจากพ่อ และให้เพียรพยายามเพื่อตัวลูกเองแทนที่จะขอความเมตตา คำตอบเมื่อลูกนั้นมีการทรมานใดๆของกรรมผ่านร่างเก่าของลูก หรือลูกนั้นล้มละลาย หรือป่วย พ่อนั้นจะพูดว่า นี่คือบัญชีกรรมของลูกเอง อย่าได้คาดหวังบาบาให้มีความเมตตาต่อลูกในนี้ จงเพียรพยายามด้วยตัวของลูกเองและทำทุกสิ่งด้วยพลังของโยคะ โดยการมีการจดจำเท่านั้นชีวิตของลูกนั้นก็จะเพิ่มขึ้นได้ แล้วบัญชีกรรมของลูกนั้นก็จะถูกสะสาง ลูกมีความรักต่อพ่อผู้ที่ได้รับความรักมากกว่าชีวิตของตัวเองนี้มากเท่าไหร่ ลูกนั้นก็จะมีการจดจำมากตามนั้น แล้วก็จะมีประโยชน์อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้จดจำพ่อด้วยความอดกลั้นเพราะเป็นผู้ใหญ่และด้วยความเข้าใจอย่างมากๆ เมื่อลูกนั้นมีการจดจำอย่างแม่นยำ ลูกได้รับกระแสจากพ่อและชีวิตนั้นของลูกก็จะเพิ่มขึ้น แล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงให้ปรับปรุงความประพฤติของลูก อย่าได้มีความอยากปรารถนามากมายเกินไป จงรักษาพลังของการควบคุมอยู่เหนือการสัมผัสทางกายของลูก ทำตามแม่และพ่ออย่างเต็มที่ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้เพียรพยายามที่สูงส่ง และสร้างสภาพของลูกนั้นให้สม่ำเสมอมั่นคง ด้วยมันตราที่ยิ่งใหญ่ คือดูพ่อแล้วก็ทำตามพ่อ ในขณะที่รักษามันตราอันยิ่งใหญ่ตลอดเวลา ดูพ่อแล้วก็ทำตามพ่อ ให้เคลื่อนไหวไปในสภาพที่ไต่เต้าและโบยบินตลอดเวลา อย่าได้มองดูที่คนอื่น เพราะทุกคนนั้นเป็นผู้เพียรพยายาม และผู้เพียรพยายามนั้นมีความดีบางอย่าง แล้วก็ยังมีข้อบกพร่องบางอย่างด้วย พวกเขานั้นไม่ได้สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นให้ทำตามพ่อ อย่าได้ทำตามพี่น้องชายหรือพี่น้องหญิง ดังเช่นที่พ่อนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอและมั่นคง ดังนั้น ผู้ที่ทำตามท่านก็จะอยู่อย่างสม่ำเสมอและมั่นคงในหนทางเดียวกัน คติพจน์ อย่าได้รับอิทธิพลโดยความคิดของคนอื่น จงเป็นอัญมณีผู้ที่มีความปรารถนาดี และมีความคิดที่บริสุทธิ์เป็นบวกกับคนอื่นๆ อัจฉะ โอมชานติ